สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง อาการเน่าในประชาธิปัตย์เมื่อสถาบันถึงคราเสื่อม การปะทะระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นอีกรูปธรรมหนึ่งซึ่งสะท้อนถึงปัญหาอันดำรงอยู่ภายในของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นปัญหาอันไม่เพียงแต่สะท้อนถึงคุณภาพของคน แต่ยังยืนยันถึงความร้อนรุ่มกระวนกระวายอาจแตกต่างไปจากการโต้เถียงอันมีจุดเริ่มจากการแยกและแตกตัวซึ่งกลายเป็นโรคระบาดที่ดำรงอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ในห้วงหลังการเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 ไม่ว่าจะเป็นการลาออกไปจากกลุ่มที่เรียกตนเองว่า New Dem ซึ่งมีนายพริศ วัชรสินธุเป็นตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นการจากสมาชิกภาพแห่งสสของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และที่รุนแรงยากแก่การประนีประนอมย่อมเป็นการแยกตัวของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม การแยกตัวของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค การแยกตัวของนายกรจาติกวณิช กระทั่งในที่สุดคือปฏิบัติการตกปลาในบ่อเพื่อนจากการเกิดขึ้นของพรรครวมไทยสร้างชาติต้องยอมรับในความเคยชินต้องยอมรับในความจัดเจนในแบบของพรรคประชาธิปัตย์ นับแต่ก่อตัวขึ้นในเดือนเมษายน 2489 จากยุคนายควงอภัยวงศ์ถึงยุคนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ แม้ณวันนี้จะยังมีนายชวนหลีกภัยดำรงอยู่ในลักษณะ อันเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ กระนั้นความเป็นจริงจากบทสรุปของนายไตรรงค์สุวรรณคีรี ก็คือความตกต่ำของพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏขึ้นตั้งแต่หลังยุคหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชมาแล้วในเมื่อความจัดเจนที่พรรคประชาธิปัตย์สะสมมาอย่างต่อเนื่องคือปฏิบัติการในลักษณะเอาดีเข้าตัว คำว่าตัวในที่นี้คือที่ยังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ ผลก็คือคนที่ออกไปล้วนไม่ดี ความจัดเจนนี้ดำเนินไปในลักษณะดาบสองคมหากฟันไปข้างหนึ่งก็เป็นคนอื่นแต่เมื่อใดที่ชักกลับมาเพื่อเข้าฝักก็จะย้อนกลับมาฟันตนเองได้ตลอดเวลา พรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นเท่ากับยกก้อนหินทุ่มขาตนเองความหงุดหงิดของนายชวนหลีกภัยคือลักษณะศูนย์รวมอย่างที่สุดจากหนึ่งความขัดแย้งการแตกแยกแตกตัวอันทำให้ภาพที่เป็นจริงของพรรคประชาธิปัตย์ปรากฏอย่างเป็นรูปธรรม ขณะเดียวกัน หนึ่งสะท้อนอาการเน่าในที่ดำรงอยู่เด่นชัดแม้จะเป็นความพยายามที่จะรักษาสภาพแห่งความเป็นสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์แต่ความพยายามนี้มีลักษณะทำลายทั้งต่อพรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตรอื่นพันธมิตรที่เคยขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ